เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับในฐานะผู้แปรยติในข้อมาตราที่ 22 นะครับผมได้เสนอเป็นเพิ่มในอนุ 7 นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบของสภามหาวิทยาลัยครับท่านประธานครับซึ่งผมได้เพิ่มนะฮะโดยความว่านะครับอนุที่ 7 นะครับก็คือประธาน สภามหาลัยและนายกองค์การมหาวิทยาลัย นายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยซึ่งเป็นนักศึกษาและมาจากการเลือกของนักศึกษาทั้งหมดที่ยังมีสถานะนักศึกษาณวันเลือกตั้งและการเลือกตั้งนั้นจะต้องไม่ถูกแทรกแซงจากบุคคลหรือหน่วยงานอื่นของมหาวิทยาลัยมีวาระดำรงตำแหน่ง1ปีหรือจนกว่าจะสิ้นสภาพนักศึกษาแล้วแต่ระยะเวลาใดจะนานกว่ากันนะครับรวมไปถึงเรื่องของในส่วนของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามและหลักเกณฑ์และวิธีการนะครับในการสรรหานะครับซึ่งผมได้เพิ่มไปตามเทคนิควิธีนะครับก็คือเรื่องของการใส่เข้าไปเรื่องของว่าและการเลือกตั้งตามอนุ 7 ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านประธานในส่วนนี้ครับเหตุและผลนะครับของการที่ผมได้เสนอนะฮะว่าทำไมจะต้องให้มีสัดส่วนในองค์ประกอบของสภามหาลัยมีสัดส่วนของนักศึกษานะฮะอย่างน้อย2คนนะฮะจากสภานักศึกษาแล้วก็นายกองค์การนักศึกษาของมหาลัยนะครับด้วยเหตุผลประการแรกนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นนะครับก็คือตัวของวัตถุประสงค์นะฮะขอสไลด์ด้วยนะครับ ฟับนะครับ วัตถุประสงค์นะครับของ ขออภัยนะครับต้องเป็นข้อมาตรานะครับมาตรา8นะครับอนุที่5นะครับเช่นเดิมครับในเรื่องของหลักการบริหารจัดการอย่างมีธรรมาภิบาลและ โดยเน้นนะฮะการบริหารแบบมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะฮะทุกกลุ่มอย่างเหมาะสมนะครับแน่นอนครับท่านประธาน ก่อนหน้านี้ผมพูดถึงแรงพนักงานในมหาลัยแล้ว อีกคนหนึ่งที่อีกกลุ่มหนึ่งและกลุ่มใหญ่นะครับของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของมหาลัยก็คือนักศึกษาครับท่านประธานดังนั้นนะฮะเพื่อให้มันสอดรับและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของร่างกฎหมายนี้วัตถุประสงค์ของมหาลัยนี้ในการที่จะเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมนะของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนักศึกษานะครับต้องเป็นคนที่ต้องอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมคิดว่า และโดยองค์กรหรือว่าองค์กรที่ก่อรูปก่อร่างขึ้นมาเพื่อบริหารมหาลัยนะฮะที่แสดงถึงความมีส่วนร่วมอย่างชัดเจนก็คือสภามหาลัยนะครับผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับต้องอยู่ในส่วนนี้นะฮะหลายท่านอาจจะตกใจว่าเอ้ยทำไมเอานักศึกษามา นั่งในสภามหาลัยได้ด้วยเหรอนะครับที่อื่นเขาทำกันหรือไม่นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับประเทศอื่นๆนะฮะที่เราอาจจะยกมาเป็นแม่แบบหรือว่าเป็นแนวทางในการ จัดการศึกษานะครับ ที่เยอรมนีนะครับก็มีนักศึกษาที่มีตัวแทนใน Senate หรือ University Council นะครับของมหาวิทยาลัยนะครับโดยมีสิทธิออกเสียงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการศึกษาหรือชีวิตนักศึกษาโดยมีสัดส่วนนะฮะ แตกต่างกันแต่ละรัฐนะฮะแต่มักอยู่ที่ประมาณสัดส่วนประมาณ 10-20% ของสภามหาลัยนั้นๆนะฮะ ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นที่มหาลัยนะครับ ทือบิงเงินผมขออภัยภาษาเยอรมันนะยากมากนะครับ ก็มีสัดส่วนตรงนี้นะฮะหรือมหาวิทยาลัยโคโลนนะฮะก็มีสัดส่วนของนักศึกษาในส่วนนี้นะครับแล้วก็มหาลัย คอนสตัสนะครับก็มีสัดส่วนของมหาลัยสัดส่วนของนักศึกษาในส่วนนี้นะครับแม้แต่มหาลัย อันนี้นะครับ Heinrich Heine University Düsseldorf นะครับก็มีสัดส่วนเหมือนกันนะครับต่างๆเหล่านี้ครับในเยอรมันนะครับต่อไปนะครับในสหราชอาณาจักรนะครับท่านประธานนะครับก็จะมีมหาลัยหลายแห่งที่มีตัวแทนนักศึกษาใน University Council นะครับหรืออาจจะเรียกว่า governing นะครับ body นะครับซึ่งมีอำนาจบริหารแล้วก็กำหนดทิศทางของมหาลัยโดยปกติแล้วตัวแทนของเราเนี้ยก็จะมาจากสหภาพนะฮะ นักศึกษาหรือว่า student union นะฮะโดยสัดส่วนก็ประมาณอยู่ที่อาจจะน้อยกว่าเยอรมันนะครับอยู่ที่ประมาณ 5-10 นะฮะ 5-10 นะฮะอย่างเช่น University of Reading นะครับหรือ University of Leeds นะครับหรือ Cardiff University นะครับ แล้วก็ไป University of Glasgow ก็มีสัดส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นของมีสมาชิกโดยประธานสภานักศึกษานะครับแล้วก็ผู้ประเมินอธิการบดีนะครับที่ได้รับเลือกจากสภามีสิทธิ์นั่งในสภามหาลัยด้วยนะครับสวอนซีก็เหมือนกันชื่อเหมือนทีมฟุตบอลนะครับนั่นแหละครับตามเมืองต่างๆนะฮะ University นะครับก็มีสัดส่วนตรงนี้นะครับ นะฮะ หรือแม้กระทั่งนะครับมหาลัยบริสตอลเองนะฮะก็มีนะครับมีหลักฐานอ้างอิงตามเว็บไซต์มหาลัยนะครับสภามหาลัยนะครับมีตัวแทนนักศึกษาซึ่งได้แก่นายกสหพันธ์นักศึกษานะครับแล้วก็ตัวแทนนักศึกษาระดับปริญญาตรีและบัณฑิตนักศึกษานะครับที่ได้รับเลือกตั้งเข้าไปในที่ประชุมสภามหาลัยเพื่อให้แน่ใจว่านโยบายของมหาลัยจะสะท้อนมุมมองของนักศึกษานะครับ ในสหรัฐอเมริกาก็มีเช่นกันนะครับแม้ว่าจะไม่มีข้อกำหนดนะฮะตายตัวในระดับประเทศหรือแต่ว่ามหาลัยหลายแห่งก็มีตัวแทนนักศึกษาเป็นกรรมการผู้บริหารนะครับหรือ Board of Trustee นะครับหรือ Board of Regent นะครับ Regent นะครับซึ่งอาจจะมีสิทธิ์ออกเสียงหรือมีสถานะเป็นที่ปรึกษาอาจจะมีรูปแบบหลากหลายรูปแบบนะครับโดยมีสัดส่วนแตกต่างกันไปของแต่ละรัฐนะฮะสัดส่วนก็ประมาณ 3-10% เป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งใน สวีเดนเองก็มีกฎหมายกำหนดให้นักมหาลัยต้องมีตัวแทนนักศึกษาในกรรมการบริหารโดยตัวแทนเหล่านี้มักจะมาจากองค์การนักศึกษาในมหาลัยคิดเป็นประมาณ 20% ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะครับแคนาดาก็เช่นกันนะครับนักศึกษาก็มักจะมีตัวแทนในกรรมการบริหารของมหาลัยนะฮะโดยมีบทบาทในการกำหนดนโยบายและทิศทางของมหาลัยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 5-10% นะฮะผมคิดว่าสัดส่วนที่เสนอไปนะฮะในนักศึกษา2คนนะฮะจากในสภามหาลัยนะฮะที่ผมเสนอไปนะฮะเพื่อได้สะท้อนถึงเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของมหาลัยที่ต้องการเน้นนะฮะการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะฮะผมคิดว่าไม่มากไปเลยนะครับและผมคิดว่าความหลายคนอาจจะกังวลเรื่องความรับผิดชอบที่นักศึกษาจะต้องมารับผิดชอบผมคิดว่าเขาเนี่ยครับเขาอาจจะเป็น นายกหรือว่าประธานสภานักศึกษาเนี่ยฮะก็ประมาณสักปี 3 ปี 2 ปี 3นะฮะก็ 20 ผมคิดว่าเขามีดุลพินิจและศักยภาพในการที่จะรับผิดชอบแล้วก็เขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาต้องมีความรับผิดชอบในส่วนนั้นถึงได้เสนอตัวไปตรงส่วนนั้นและความรับผิดชอบสำคัญของเขาก็คือความรับผิดชอบต่อฐานเสียงของเขาหรือผู้ที่เลือกเขามาเป็นตัวแทนก็คือนักศึกษาผมยังคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะอำนวยนะฮะอำนวยให้วัตถุประสงค์ของมหาลัยที่ก่อร่างสร้างมาในเรื่องของการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมเน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมบรรลุผลอย่างแท้จริงครับขออนุญาตฝากเป็นประเด็นในการพิจารณาในคำแปรญัตตินี้ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมภาคภูมิรุจิขจรเดชครับกรรมาธิการครับขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาครับต่อกรณีที่มีท่านสมาชิกกรุณาแปรญัตติที่เพิ่มความในมาตรา 22 เป็นอนุมาตรา 7 นะครับ ความในมาตรา 22 นั้นเป็นการกำหนดโครงสร้างที่เป็นองค์ประกอบของสภา ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งหากเราดูไปทั้ง 6 อนุมาตราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างทั้งหมดก็คือผู้ที่มีตำแหน่งแห่งที่อยู่ในมหาวิทยาลัยโดยแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวประธานสภาบุคลากรหรือประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยนะครับสำหรับกรณีของประธานสภานักศึกษาและนายกองค์กรนักศึกษามหาวิทยาลัยนั้น ท่านไม่มีตำแหน่งที่ว่าอยู่ในหรือมีการกำหนดองค์กรที่ว่าอยู่ในตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับแล้วนอกจากนี้ท่านยังมีฐานะเป็นผู้รับบริการการรับเอาโมเดลของต่างประเทศมาใช้ก็อาจจะต้องคำนวณต้องมาพิจารณาให้ลึกซึ้งนะครับโดยว่า องค์กรเหล่านั้นมีหน้าที่คล้ายคลึงกันหรือไม่ต้องกราบเรียนว่าเนื่องจากสภานั้นมีอำนาจหน้าที่ ไม่ใช่แค่เพียงในการกำหนดนโยบายแต่มีเรื่องของการแต่งตั้งถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทั้งที่เป็นคณาจารย์ที่เป็นผู้สอนของผู้เรียนนั่นเองหากให้ผู้เรียนที่เป็นผู้รับบริการมามีอำนาจในการแต่งตั้งถอดถอนครูบาอาจารย์ของตัวเองนั้นก็อาจจะมีการขัดกันของผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับในมหาวิทยาลัยแล้วก็ ทั้งหมดนะครับต้องขออนุญาตกลับเรียนว่าก็ยังคงอยู่ภายใต้ร่างมาตรา 8 อนุมาตรา 5 ที่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ดีครับสภามหาวิทยาลัยที่จัดตั้งขึ้นการบริหารจัดการของเขาจะต้องคำนึงโดยมีการ ยึดถือหลักการความมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่มอย่างเหมาะสมครับ หากเขาคงไม่สามารถละเลยความประสงค์ของผู้เรียนซึ่งเป็นผู้รับบริการของเขาได้ครับขอบพระคุณครับ